รีวิว mira นะครับ ล่ามินนะครับดูรอบคันก่อนครับ ล้อเดิมขอบสิบสองนะครับยางดีนะครับ ทะเบียนขอนแก่นนะครับตอนนี้รถอยู่ชลบุรีนะครับ ขับมาจากขอนแก่นนะ รถเพิ่งเก็บสีมา เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ แจดอกเดียวรอบคันนะครับ เบาะมีขาดตรงนี้หน่อยนะครับ เบาะข้างนั่งเอา ไปเก็บงานอยู่ครับมันขาดเยอะครับ ข้างหลังนี่เจ้าของเดิมหุ้มมานะครับ เบาะหน้านี่ผมซื้อมาใส่ใหม่หามาใส่ใหม่ คอนโซลเดิมๆมีมีวิทยุนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า กดเกียร์ว่างกันนะ เครื่องเล็กๆ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ไปดูห้องเครื่อง เป็นเครื่อง อี เอฟ ครับ อี เอฟ หัวฉีดนะครับ เป็นเครื่อง เอ็น เอ ครับ เครื่องปกตินะครับน้ำไม่ดันครับควันไม่ไหลครับ เบรกดีครับ ชีฉีดกระจกที่ปัดน้ำฝนใช้ได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแบตดีครับ